ไม้ทัดฮิระคุมะ3มิตินะครับ
ครับไม่สามันครับ ครับแบบนี้เดี๋ยวมาดูกัน เริ่มจากแบบนี้ก่อน เห็นไหมครับเป็นรูปได้
ผมไม่ตัดต่อนะผมตัดต่อไม่เป็น นี่มีแอปเปิลอยู่ในฉากนะครับ
แต่เราก็เลย อันแบบหนึ่งมันจะเป็นแบบ ฮิราคุมะกำลังไปเที่ยวครับ ครับเครื่องบินแล้วก็มากล่อง
นี่ครับ
ครับแบบที่สองเริ่มจากแบบนี้ก่อน แบบนี้มาถึงเหมือนกันครับเป็นแค่นิดเดียว
ไม่ใช่ใหญ่ๆขึ้นครับเล็กๆขึ้น
ด้านหลังไม่มีอะไรครับ มันก็สัมผัสได้ หายอันสุดท้ายคุณแสงให้คุณแสงดู
ก็เป็นใหญ่ๆเหมือนเดิมครับ
ใช่ครับ ตรงนี้มันแบบขยับได้ มันมากมันเป็นรูปภาพขยับได้ครับ
ครับ
อันนี้มีขนมแถมมันด้วยครับซื้อจาก อยากซื้อก็สามารถซื้อได้ เซเว่นอีเลฟเว่นครับ ลองปั๊มแก๊ส โรงเรียน
ใช่ครับ ข้างโรงเรียนสัญญาครับ
ใช่ครับโรงเรียนสิงโต นี่ อะไรครับอยู่ข้างๆโรงเรียน อยู่ข้างๆโรงเรียนครับ
ครับ
สามารถไปซื้อได้ครับ เพราะมันมีหลายแบบด้วย
ก็มีอย่างนี้ครับ ผมซื้อนี้มาแล้วครับ อันนี้ไม่ได้โฆษณานะครับ
ผมกินนมเปรี้ยวที่คนแสงรีวิวเมื่อกี้
แล้วก็มีนี้ด้วยครับ อันนี้
อันนี้
ช่วยด้วยกัน
สามารถซื้อ ตามแบบนี้ครับ ครับ มีเหมือน
ไม่ต้องไปซื้อ
คุกกี้เนย ดู ยาผลไม้ได้ สีเหลืองอันนี้ที่ผมได้มา อันนี้เป็นแบบมีตัวหนังสือด้วยอันนี้ก็จะ แบบที่ผมได้มาแหละ ครับ
ครับ
แบบนี้เป็น ประมาณเป็นแบบรูปหัวใจครับ นะครับเป็นแบบรูปหัวใจ แบบที่สองนั้นจะมี
กิน
แบบกิราคุมะ หลายๆตัวกำลังเหมือนนอนอยู่ครับอันดับที่สามจะเป็นสีแดงเหมือน Happy Birthday เลือเป็นหัวใจอันนี้สีเป็นที่มันที่เราซื้อมาเมื่อกี้ครับ ก็ถ้ามีเสียงเด็กร้องก็ขออภัยด้วยครับ พอดีว่าน้องผมอยากซื้อเนื้อย่าง
ขอโทษนะครับที่ ผิดมารยาทนิดนึง
โอเคครับ ไม่ต้องกดว่าอะไร ไปรีวิวกันต่อ ก็ซื้อสีนั้นเหมือนปั๊มบอส ปตท ปั๊มนั่นแหละ
ปั๊มปปป
ปตปทปตทครับ
ปตท
พูดไม่ชัดหน่อยครับ โอเคครับ ถ้าเราไปดูก่อนครับ ก่อนที่จะลาไปก่อนครับ ถ้าเราไปดูกันเลย
ไปดูอะไร